สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดคลิปบนเรืออีกแล้วนะคะ มาทายกันว่าวันนี้นุ่มจะพาทุกคนไปที่ไหนค่ะ วันนี้เราจะข้ามฝั่งไปที่ไอคอนสยามนะคะ นุ่มจองดินเนอร์ค่ะ เรือสำราญนะคะ วันนี้เราจะนั่งทานข้าวบนเรือสำราญ ดูสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นุ่มจองผ่านไลน์ของ Check In Go นะคะ วันนี้เราจะเลือกขึ้นที่ท่าเรือไอคอนสยามค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือไปที่ไอคอนสยามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มาถึงที่ไอคอนสยามแล้วค่ะทุกคน ท่าเรือที่เราจะขึ้นจะเป็นท่าเรือที่ 4 นะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือสุดของไอคอนสยามเลยค่ะ และทุกคนดูวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วคนเยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปลงทะเบียนนะคะ นี่จะเป็นซุ้มของเรือที่เราจะดินเนอร์วันนี้ค่ะ ชื่อว่าอลังกาครูซนะคะ กำลังจะมาลงทะเบียน ระหว่างที่เรารอเรือสำราญของเรามาก็มีอีกลำหนึ่งนะคะ ลำนี้จะชื่อว่า Unicorn Cruise และตอนนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน เรือลำนี้คือเรือที่จะพาเราไปดินเนอร์ในค่ำคืนนี้นะคะ เรือที่เราจองดินเนอร์วันนี้เป็นเรือที่ใหญ่เลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ คือชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ด้านบนเป็นดาดฟ้าค่ะ ซึ่งนุ่มก็จองที่นั่งเป็นดาดฟ้าข้างบนนะคะ จะได้เห็นวิว 360 องศาเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เรือกำลังจะเข้าเทียบท่าค่ะ เตรียมตัวขึ้นเรือกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าบนเรือแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นลายบุฟเฟ่อาหารที่เราจะได้ทานในวันนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศคือโรแมนติกมาก ถ้าเกิดใครที่มากับครอบครัวหรือว่ามากับคู่รักนะคะ นุ่มรับรองเลยว่า น่าจะได้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีแสงเทียนรำไรนะคะ แล้วก็กระทบกับแสง อาคารบ้านเรือน ตึกรามบ้านช่องต่างๆนะคะ สวยงามมากๆเลย ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะทุกคน ก็พนักงานมาเสิร์ฟเป็นน้ำเปล่ากับน้ำส้มค่ะ อาหารเราก็สามารถตักทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยเขาจะเติมตลอดเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าใครที่ชอบอาหารบุฟเฟ่ต์หรือว่าเป็นคนที่ทานเยอะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ซีฟู้ดจัดเต็มนะคะ แล้วก็ สวรรค์สำหรับคนรักแซลมอนค่ะ มีแซลมอนซาชิมิเสิร์ฟกันแบบไม่อั้นหั่นสดๆกันแบบนี้เลยค่ะทุกคน จริงๆ อยากจะเปิดเสียงให้ทุกคนได้ยินบรรยากาศรอบข้างมากเลยค่ะ แต่ว่าบนเรือสำราญเขาเปิดเพลงกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยจะต้องปิดเสียงค่ะ ระหว่างทานอาหารก็จะมีการแสดงนะคะ เป็นรำไทยค่ะ ซึ่งก็ บวกกับบรรยากาศสองข้างทางแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยค่ะ ยิ่งชาวต่างชาตินี่โหตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ไม่เคยเห็นรำไทยค่ะ การแสดงที่2จะเป็นลำกะลานะคะ น่ารักมากๆเลย ทุกคนคะโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันที่นุ่มมาเป็นวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ เป็นวันที่สะพานตากสินเขาจะมีจัดแสดงพลุค่ะ ซึ่งเรือของเราก็จะจอดให้เราได้ชมการแสดงพลุไฟตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่คิดว่าเราจะมาโดนวันที่เขาแสดงพลุด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงเรือกันแล้วนะคะทุกคน เป็นไงคะ ชอบบรรยากาศไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ